A few moments later.
แล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วิวัฒนาการและทุกๆคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile นะครับผม FDROF คนเดียวคนเดิมนั่นเองนะครับผม วันนี้นะฮะใน BR อีกเช่นเคย Black Market อีกเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้จะมาเล่นเป็นเจ้าตัว QQ9 แล้วก็คู่กับ Arctic .50 นะครับ ซึ่งคู่นี้บอกเลยว่าผม ไม่ค่อยจะถนัด ในส่วนของคู่นี้นะครับ ก็คือเป็นปืนระยะใกล้แบบใกล้เลยระยะประชิดกับระยะไกลเลยนะครับ คือผมไม่ค่อยถนัดนะครับ ก็ไม่เป็นไรรอดูกันว่า จะได้ไหมรอดูโอเคครับ ตอนนี้ก็มาฟาร์มก่อนนะครับ มาฟาร์มของนู่นนี่นั่นโอเคนะครับผมเดี๋ยวตัดไปตอนฟาร์มเสร็จเลย นะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ฟาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็กำลังจะไปเอาเฮลิคอปเตอร์นะครับ เพื่อจะไปเอา อัปเกรดนะครับ คือผมฟาร์มมาประมาณ 4-5 นาทีแล้วผมหาเกาะไม่เจอนะฮะก็คือตอนนี้ยังไม่มีเกาะนะครับ ก็เสี่ยง อยู่เล็กน้อยนะฮะโอเคนะครับ ตอนนี้มาจอดที่หลังฟาร์มนะครับ หลังฟาร์ม เพื่อมาเอาอัปเกรดนะครับ โอเคครับ ก็ไปเอา airdrop กันเลยนะครับผม ลุย โอเคนะครับ จอดเอา airdrop ตรงนี้ก่อนละกัน นะครับโหขอบ map เลย โอเค เรียบร้อยครับ มีเกาะแล้ว เปลี่ยนเป็น Arctic ก่อนเลยครับ เอา Arctic มาก่อนเลย เพราะเรามีปืนระยะ เรามีปืนกลอยู่แล้วนะครับ โอเค ลุย โอเคครับ มีเหมือนมีคนนะครับ ตรงนี้เขาเก็บของอยู่ยังไงยิงได้ไหมโอ้ยหนีไปแล้ว สเก็ตหนีไม่ทันนะครับ ไม่เป็นไร เราก็เอาปืนของเราไปแล้วก็ขโมยฮอเขานะครับ โอเค เอาปืนนี่มาแล้ว QQ9 ของเรานะครับ วันนี้เราลืมบอกไปว่าเราแต่งตัวเป็นน้องบอทนะครับ เป็นน้องบอทเสริมความเก่งนะครับ โอเคฮะ ตอนนี้ ผมก็บินมาสักพักนึงแล้ว ผมก็ยังคิวใครไม่ได้เลยนะครับ ยังคิวศูนย์อยู่เลยนะ ก็คือผมจะไม่ใช้ฮอแล้วนะครับ โอเค เหมือน มีรถอยู่ข้างหน้านะฮะ แล้วก็มีคนอยู่ข้างหน้านู้นด้วยนะครับ ผมเห็นอยู่นะแวบๆนั่นไง เราเอาตัวนี้กันเดี๋ยวเฮ้ยเขาจอด เขาจอดเราก็เอาคนนี้ก่อนเลยเอาคนนี้เอาคนนี้เอาคนนี้ก่อนเลย เป็นไงล่ะ Arctic ผมโคตรนิ่งนะครับแต่ว่ามันจะไม่ค่อยแรงแบบไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ คือปิดชีพศัตรูแบบ ไม่ค่อยได้เร็วนะครับแต่ว่ามันนิ่งนิ่งมากๆนะครับ โอเค ถือ QQ9 เอ้ยมีคนข้างหน้ายิงไปดิ ยิงไปดินะครับ หนีก่อนนะครับเพื่อนมัน airborne มา <laughs> เพื่อนมัน airborne มาเอ้ยข้างหน้ามีตัวข้างหน้ามีตัวนะครับข้างหน้ามีตัวเปลี่ยนแม็กก่อน ข้างหน้ามีตัวนะครับสลิงขึ้นไปเอ้าเอ้า สลิงไป สลิง สลิงเอ้าอะไรวะเนี่ย อีกต้นหนึ่งก็ได้เอ้าเอ้า อะไรวะโอ้ยกระตุกอีกโอ้โห ข้างหน้านะครับข้างหน้า เดี๋ยวค่อยบ่นเดี๋ยวค่อยบ่นข้างหน้าโอเคหันหลังอยู่งี้ก็เรียบร้อยสิครับเรียบร้อย คือผมเป็นคนเล่นสลิงมาค่อนข้างจะนานแล้วนะครับแต่ว่า ทำไมยังไม่ชำนาญนาทีหรือว่าเขาลด 5 เมตรแต่ผมรู้แต่ แอบลดอีกหรือเปล่าไม่รู้นะโอเคนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวหนีเข้าวงก่อนนะครับผมไม่เอาฮอนะผมไม่เขาขโมยฮอผมไปด้วยแล้วแหละแต่จริงๆก็ไม่ขี่อยู่แล้วนะครับคือกะไม่ขี่ฮออยู่แล้วไปเราไปลุยยิงกันดีกว่ามีเสียงปืนข้างหน้าเต็มเฮ้ยเดี๋ยวนะมีเสียงตีน ข้างบนนะครับไม่รู้ตึกไหนเดี๋ยวฟังอ๋อตึกนี้ตึกนี้ตึกนี้ ลุย ลงใหม่เหรอจ๊ะแน่นอนเลยนั่นไงลงใหม่จริงด้วยนะครับ เพราะว่า มันท้ายวงแล้วอะไม่น่าจะมานั่งฟาร์มในตึกแบบนี้แล้วนะครับ โอเค ลุยกันเลยดีกว่า ข้างบนนะเหมือนจะมีคนนะครับคือเสียงปืนนี่สนั่นเลยมีฮอด้วยนะ นั่นไง มีฮอนะครับอุ้ยสองลำเลยเลย ไอ้นี่ไงคนนี้ที่มันขโมยฮอผมไปผมขโมยเขามาอีกทีแล้วไอ้ห่านี่ก็ขโมยฮอผมมาอีกทีหนึ่งนะฮะฮอมือสาม โอเคเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันครับว่ามีหรือเปล่าโอ้ยนั่นไงซ้ายมือเขายืนอยู่1 นัด2 นัด3 นัดนี่ฮะ3 นัดไม่ตายนะครับต้อง4 นัดนะฮะคือ มันไม่ค่อยแรงนะครับแต่ว่ามันนิ่งมากๆแล้วมันเร็วมันรัวนะครับ ก็คือเมื่อกี้ศัตรูไม่หลบก็ตายนี่ฮะตายไง เลือดเหลือนิดเดียวเองเห็นไหมผมสะกิด2 นัดก็ตายแล้ว โอเคปีนขึ้นก่อนเลย นะครับหาคนต่อ ไงโอ้ย โอ้โหเสียงปืนสนั่นหวั่นไหว นะครับ ทิ้งระเบิดใส่ผมอีกถ้าจะเอาขนาดนี้นะยกพวกมาเลยดีกว่าโธ่ โอเคสลิงขึ้นไปเลยครับเอ้ยไม่ใช่โหนเคนขึ้นไปเลย คือผมอาจจะไม่ได้ค่อยได้จับสไนหน่อยนะเพราะว่าเสียงมันดังนะครับแล้วก็เล่นเป็นระยะประชิดง่ายกว่านะครับสำหรับผม อุ้ยโอ้โหเยอะเยอะเยอะยังไงหมาอีกโอ้โหศัตรูโคตรเยอะเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ก่อนโอ้โหหายตัวอีกจบแล้วฮอจอดอีกโอ้โห เยอะมากครับเยอะประมาณ 2-3 ตี้เลยนะเมื่อกี้เนี่ยแต่ว่าตี้หนึ่งไม่เต็มนะครับคือตี้ละตัว2ตัวนะครับแต่ก็ประมาณ3ตี้เอ้ยข้างหลังหิน โอเคข้างหลังหิน นะครับ มีตัวอยู่100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเรานินจาครับตีนเบาไม่รู้ตัวใช่ไหมล่ะว่าฉันมานะ <laughs> <laughs> เป็นไงน้องบอทไล่ยิงครับน้องบอทไล่ยิง โอเคเดี๋ยวปั๊มเลือดปั๊มอะไรก่อนนะแล้วจะกลับขึ้นไปอีกเอ้ยโอ้โห ปลาหมามาอย่างงี้ไม่เอาจ้าเราไม่ชอบ K9 นะครับโอ้โหหนีก่อนไม่ไหวครับหมาผมโคตรเกลียดหมาเลยนะ หมากับแถบเนี่ยผมโคตรเกลียดเลยอ่ะโอเค ปั๊มเลือดเสร็จแล้วครับ เอ๊ะอะไรวะอะไรอยู่บนนั้น ไอตัวหายตัวเมื่อกี้นี่เองเป็นไงล่ะ เอาไปแหลก สิ่งที่ผมเกลียดที่สุดก็คือหมา K9 แต่ที่เกลียดกว่า K9 ก็คือ เจ้าตัวแท็บนะครับผมเกลียดแท็บมากเกลียดรถถัง คืออันนี้คือ สู้ยากครับแท็บ กับรถถังโอ้ยกระตุกโอ้โห แท็บผมเดินผมชอบเดินโง่ๆอ่ะ โอเคสลิงกูก็เป็นโรคอะไรก็ไม่รู้เนี่ยใช้ก็ไม่ค่อยได้ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับถ้ามีคำหยาบเยอะนะฮะเพื่ออรรถรสนิดหน่อยนะฮะเพลินๆเพลินๆผมไม่ได้หยาบคายมากขนาดนั้นนะ โอเคข้างบนนี้มีคนอีกหรือเปล่าเฮ้ย มีไหม เฮ้ยเหมือนเสียงตีนนะครับอยู่ข้างล่าง เนาะมีคน เฮ้ยมันถือนี่ด้วยอุ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดนอ๋อหนียิงไม่โดนอ๋อ น้องบอทจ๋าน้องบอทหนีก่อนดีกว่าอย่ายิงบอทนะโอ้โหหนีเสือปะ เสือโคร่งโอ้โห เป็นไงล่ะโดนบอทยิงโดนบอทยิงไปดี ดูด้วยฮะ skin bot นะครับ ไม่รู้ว่าจะเติมซื้อ skin มาทำไมเยอะแยะนะฮะสุดท้ายใช้ skin bot เล่น <laughs> โอเคไปใครไปเหมือนผมนะฮะซื้อ skin ไม่รู้จะกี่ skin ในตัวนี่มี skin โคตรเยอะ นะครับมีตัวข้างบนด้วย มี skin เยอะมากครับแต่อยากเล่น bot นะครับโอ้สลิงนี่อุ้ย นี่เสือปะตุ๊กตุนโอเคนะฮะ จะขึ้นไปเอาข้างบนเสือกได้ตัวนี้สบายแล้วเอาหนีก่อนเผื่อเขาชาร์จผมนะ ข้างบนนี่หลายที่แล้วนะเยอะมากเลย K9 อีกแล้ว ไอหมาบ้านี่แม่งโคตรโหดหมายีราฟอะใครได้ดูคลิปที่แล้วนะหมายีราฟนะ โอเค ตอนนี้เหมือนจะมี คนอยู่มากมายโอ้ย นั่นไงอุ้ยสลิงอุ้ยสลิงอุ้ยสลิงโอ้โหเขาโดดลงมาแล้วเขาโดดลงมาเขาโดดเขาไม่รู้ กาดหน้าไปดิเป็นไง QQ9 นะครับก็ถ้าใครอยากได้ของแต่งแบบนี้นะครับเดี๋ยวผม ไปให้ดูท้ายคลิปนะครับว่า QQ9 ผมแต่งแบบไหนนะครับท้ายคลิปแล้วก็ Arctic ด้วยแต่ Arctic นี่มันนิ่งนิ่งมากๆครับสำหรับ ปืนนี้นะแต่ว่าการแต่งนี้นะแต่ว่ามัน ค่อนข้างจะ damage น้อยโอ้เกมไม่ก็ไม่ใช่เกมนะโทรศัพท์ผมนี่แหละกระตุก ลูกกระสุนเหลือ12นัดนะเอาลูกกระสุนก่อนโอเคไอ้นี่เก็บมาซะเยอะเลย999ได้ใช้บ้างไหมเนี่ย โอเคครับ ไปลุยกันดีกว่า ข้างล่างมีนะครับ เหมือนได้ยินเสียงแว่วๆนะครับ ว่ามันมีคนโดดลงมา นั่นไง เรียบร้อยอ้าว ทำไมหนีเราไปอย่างนี้ล่ะเพื่อน ถือว่าไหวพริบดีนะครับ ไหวพริบดี หนีทันนะครับ อุ้ยข้างหน้ามีตัว snipe ไปหนึ่งนัดก่อนเลย อุ้ยหนีนี่ไอ้นี่อ่ะนี่อ่ะโอ้โหไม่โดนไม่เป็นไรชาร์จแม่ง ไปเลยกระโดดบิน อะ เชี่ยไม่บินอีกไม่เป็นไร ชาร์จเอาเลย ชาร์จอย่างเดียว ชาร์จอะไรจ้าโดนบอทยิงอีกแล้วเหรอเอ้ยโอ้โหอย่าลอยดิ มึงมานี่เลย มันนี่เลยอุ้ยกระตุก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 โอ้โหยังยิงได้เว้ยกระตุก หนีก่อนนะครับกระตุกมากโทรศัพท์ผมนะเป็นที่โทรศัพท์ผมนะครับคือผมไม่ได้รีเครื่องไม่ได้รีเลยคือข้อมูลมันเยอะนะฮะ คือไม่โทษเกมนะอันนี้คืออยู่กับโทรศัพท์นะครับ13 kill แล้วนะครับตอนนี้ ก็เดินยิงอยู่แถวนี้13 kill นะเหลืออีก3ตัวสุดท้ายนั่นไงเขาอยู่ข้างหน้าน่าจะตี้เดียวกันหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่เหมือนเขาหายอะเขา เล่นลำบากมากเลยครับ มันมีตัวแท็บอยู่ด้วยผมไม่รู้ว่าแท็บอยู่ไหนอ่ะ เอาไงดีวะ นั่นไงกูโดนแท็บ2เส้นหนีไปไหนไม่ได้ยิงก่อนเลยแล้วกัน แพ้แล้วครับจบแล้วฮะ ไม่เป็นไรฮะ รู้ตัวแล้วฮะถ้าโดนแท็บงี้คือรู้ตัวเลยนะครับไม่เป็นไร โอเคนะครับไปดู damage กันดีกว่า damage ก็ 2,800 นะครับฆ่าไป13ตัวนะครับเดี๋ยวไปดูการแต่งปืนท้ายคลิปเลยนะฮะ
A few moments later.
ฮะนี่ก็เป็น QQ9 ของผมนะครับใครอยากลองแต่งตามก็ลอง pause คลิปดูนะครับแล้วก็แต่งตามได้เลยนะครับส่วน Arctic ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู QQ9 ไปก่อนแล้วกันแล้วก็จะไปดู Arctic นะครับก็คือใครอยากที่จะดูการแต่งปืนของผมทั้งหมดเลยทุกปืนใน BR นะครับที่ผมเล่นนะก็จะทำรวมให้ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมจะทำรวมให้ในคลิปหน้านะฮะสำหรับการแต่งปืนทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นสไนลูกซองทุกอย่างครับเดี๋ยวจะทำให้ดูในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม